ไม่อยากหน้าแก่ริ้วรอยขึ้น หน้าเหี่ยวก่อนวัย ให้กินสิ่งนี้ทุกวันนะครับ หมอโอ๊ค Surprise Life สวัสดีเพื่อนๆหมอโอ๊คจะมาแบ่งปันความรู้นะครับสำหรับใครที่อายุเกินเลข 4 เลข 5 แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะหน้าเรามันเริ่มมีตีนกานะครับ หรือว่าเริ่มเหี่ยวก่อนวัยนะครับ เหี่ยวก่อนคนอื่น เหี่ยวก่อนเพื่อนเรา หรือว่าใครที่สนใจนะครับ เรื่องของการชะลอวัย การกินอาหารให้เป็นยานะครับ ต้องดูไลฟ์นี้ให้จบนะครับ แล้วอาหารอะไรจะช่วยให้เราหน้าเด็ก อันดับที่ 1 ก็คือวิตามิน โดยเฉพาะวิตามินซี ผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยวิตามินซีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปรี้ยว ก็มีวิตามินซีได้ วิตามินซีมีบทบาทนะครับในการต้านอนุมูลอิสระ มีบทบาทในการควบคุมการทำงานของเม็ดเลือดขาวเล็กๆน้อย วิตามินซีมีบทบาทในการสร้างคอลลาเจน ให้คอลลาเจนเนี่ยเรียงตัวได้ดี หน้าไม่เหี่ยว หน้าไม่หย่อน ใครที่ขาดวิตามินซีเพื่อนๆมีอาการได้หลายอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นหน้าเหี่ยว หน้าหย่อนนะครับ ผิวพรรณไม่ตึง หรือ ความดันต่ำก็อาจจะขาดวิตามินซีด้วยก็ได้ หรือป่วยง่ายเป็นหวัดบ่อย และผลไม้ที่เพื่อนๆต้องกินนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสูตรหมอคือกินอาหารธรรมชาติให้เป็นยานะครับ และ top one เลย top one ของผลไม้ ที่ผมชอบส่วนตัวนะครับ ก็คือนี่นะครับมันคือกีวีทองเพื่อนๆครับกีวีทองเพื่อนๆครับมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 2 เท่านะครับกีวีทอง 1 ลูกเนี่ยเพื่อนๆได้วิตามินซีประมาณ 200-300 มิลลิกรัมเลยนะครับ ซึ่ง เพียงพอสำหรับการที่ไม่เป็นโรคแต่อาจจะไม่พอถ้าเกิดใครที่อยากแบบ หน้าเด็กๆนะครับ ผิวดีแล้วก็อาจจะเสริมเรื่องภูมิคุ้มกัน อาจจะต้องกิน 2 ถึง 3 ลูกนะครับ ให้ได้วิตามินซีวันละประมาณสัก 1,000 มิลลิกรัม ผมว่าโอเคเนาะ ถ้าเกิดเราป่วย ค่อยกิน 2,000 มิลลิกรัม แต่อย่ากินนานติดต่อกัน 2,000 มิลลิกรัม วิตามินซี ถ้ากินเกิน 2,000 มิลลิกรัม เป็นระยะเวลานานมากนะ นานๆนะ ไม่ใช่กินเกิน 2,000 แล้วจะเป็นนิ่วนะครับ สูตรหมอกินกีวีทองยังไง ให้ผิวดีนะครับ ให้พุงลง ให้ย้อนวัยด้วยเนาะ ให้กินอย่างนี้นะครับ ผลไม้ทั้งหลายเนี่ยพยายามกินในตอนเช้า ไม่เกินเที่ยง อย่าเกิน 4 โมง มีเพื่อนถามว่ากินวิตามินซีวันละ 1,000 แล้วกินกีวีอีกได้ไหม กินได้นะครับ กินได้นะครับ กินได้ แต่ว่า วิตามินซีที่เพื่อนๆจะกินเนี่ยหมออยากจะให้อ่านนิดนึงว่ามันเป็นสกัดมาหลายรูปแบบก็คือมีหลายฟอร์ม และถ้าจะให้ดีคือควรจะเป็นฟอร์ม liposomal ก็จะดูดซึมและอยู่ในกระแสเลือดเราได้นานกว่านะครับ ใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเรื่องวิตามินซีที่หมอกินเนี่ยว่าเอ้ยฟอร์ม liposome มีหลายรูปแบบกินยังไงเลือกแบบไหนนะครับ ก็พิมพ์ว่าวิตามินซี ทีนี้วิตามินซีเนี่ย ให้กินจากธรรมชาติก่อน เพราะเพื่อนๆจะได้กากใย มันจะช่วยไปบำรุงลำไส้เราด้วย ใครอยากย้อนวัย ใครอยากหน้าเด็ก ต้องกินไฟเบอร์หรือกากใย ทุกวันนะครับ อันนี้คือข้อที่ 2 คือกินกากใย ถ้าเกิดมีน้ำตาล น้ำตาลต้องมีกากใย กากใยเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่ามันคืออาหารของเพื่อนๆนะครับในท้องของเรา มันคืออาหารสำหรับเชื้อแบคทีเรียดี ใครมีปัญหาเรื่องขับถ่ายนะครับ ต้องกินกากใย ใครที่อ้วนลองเปลี่ยนขนมมากินเป็นฝรั่ง มากินเป็นกีวีทอง มากินเป็นพริกหวาน มากินเป็นเบอร์รี่ แล้วก็กินกากใยด้วย เพื่อนๆครับ น้ำตาลที่ขัดสีที่ไม่มีกากใยเขาจะไปเกาะตามหน้าเราตามคอลลาเจนเกิด AGE ดังนั้นไปกินผลไม้ทั้งลูกไม่เอาน้ำผลไม้สลับผลไม้ให้มันหลากชนิดนะอย่ากินอันเดียวซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกันเพราะเชื้อในลำไส้ของเพื่อนๆเนี่ยชอบกากใยหลายชนิดและกากใยเนี่ยมันจะเพิ่มโปรไบโอติกให้เพื่อนๆนะครับก็คือเชื้อดีในลำไส้มีคนถามมาว่ากินโปรไบโอติกมาเลยได้ไหม ไม่เหมือนกันนะครับเชื้อในลำไส้เนี่ยสำคัญต่อการแก่ตัวอย่างมีประสิทธิภาพสำคัญต่อการลดความอ้วนนะครับสำคัญต่อทุกระบบของร่างกายนะดังนั้นการที่เรากินโปรไบโอติกเสริมเข้ามาอย่างเดียวบางทีบางเชื้อบางตัวเนี่ยมันกินก็ไม่ได้นะเชื้อบางตัวถ้าอยากจะชะลอวัยเราต้องกินจากอาหารธรรมชาติก่อนแล้วค่อยเสริมโปรไบโอติกและโปรไบโอติกต้องเลือกให้เป็นด้วยต้องเลือกให้มันมีหลายเชื้อมีหลายสายพันธุ์นะทนทานต่อความร้อนทนทานต่อกรดในกระเพาะอาหารใครอยากดูโปรไบโอติกที่หมอกินนะครับหรืออยากให้แอดมินส่งให้ก็พิมพ์ว่าสนใจเชื้ออาหารชะลอวัยอย่างที่3นะครับที่เพื่อนๆต้องกินก็คืออาหารที่มี resveratrol ธรรมชาตินะครับ resveratrol เป็นสารที่อยู่ในเปลือกองุ่นนะครับที่เขาเอามาทำเป็นไวน์แดง resveratrol มีอยู่ในหอมแดงนะครับเนาะ resveratrol มีอยู่ใน dark chocolate คาเคาดิบถั่วพิสตาชิโอถ้าจะดื่มเหล้าให้ดื่มเป็นไวน์แดงแทนแต่ ไม่จำเป็นไม่ต้องดื่มหรือใครจะไปเสริมเป็น resveratrol เลยและ NMN เลยก็ได้แต่ว่าต้องอ่านฉลากก่อนว่าเขาเป็น trans resveratrol หรือเปล่าและต้องเป็น 99% ด้วยหมอกินเป็น 99% trans resveratrol ที่มี NMN มาด้วยนะครับถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมดูสูตรหรืออยากให้ทีมงานหมอส่งให้นะครับให้พิมพ์ว่าสนใจย้อนวัยแล้วเพื่อนๆก็ไปดูว่าอ๋อโอเคของหมอมาจากเยอรมันมี NMN เท่าไหร่มี resveratrol เท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปหากันเอาเองก็ได้หรือให้ทีมงานหมอส่งให้ก็ได้นะครับก็ลองพิมพ์ว่าย้อนวัยนะครับจริงๆแล้วหอมแดงมีอีกสารชะลอวัยหนึ่งที่ดีมากๆเพื่อนๆครับคือโคเอนไซม์ Q10 นะโคเอนไซม์ Q10 ช่วยในเรื่องของลดไขมันเลวนะครับช่วยในเรื่องของลดไขมันอุดตันหรือว่าลดภาวะผลแทรกซ้อนของยาลดไขมันสแตตินนะครับใครอยากดูตัวอย่างโค Q10 ที่มีโอเมก้า 3 และวิตามิน E ช่วยบำรุงตับได้ด้วยเนี่ยนะครับก็พิมพ์ว่าหัวใจนะครับหัวใจให้พิมพ์ว่าสนใจหัวใจนะครับ อันที่ 4 คือวิตามินดีนะครับนั่นก็คือเห็ดขาว ไม่อยากแก่เร็วให้กินเห็ดหลากชนิดทุกวันสูตรผอมเร็วย้อนวัยให้กินเห็ดขาวผัดน้ำมันหอยที่ไม่หวานแทนข้าวเย็นใส่ไข่ออร์แกนิกสัก2ฟองมีธัญพืชเมล็ดอ่อนเมล็ดแข็งปนกันนิดนึงได้สารอาหารที่ครบถ้วนมีอะโวคาโดอีกหน่อยมีน้ำมันมะกอกอีกนิดนึงทำไมเห็ดขาวถึงช่วยให้เราชะลอวัยได้นะครับเพราะเขามี1ในกากใยเยอะนะครับ2เขามีสารสเปอร์มิดีนด้วยยังจะมีเบต้ากลูแคนอีกด้วยช่วยบำรุงเรื่องภูมิคุ้มกันมีวิตามินดีสูงวิตามินดีไม่ใช่วิตามินแต่เป็นฮอร์โมนที่ร่างกายเพื่อนๆสามารถสร้างเองได้จากแสงแดด ใครที่ขาดวิตามินดีจะมีอาการต่างๆเหล่านี้เหนื่อยอ่อนเพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังปวดกระดูกผมร่วงง่ายนะครับผมร่วงง่ายอันนี้อาจจะขาดทั้งวิตามินดีและไบโอตินความดันสูงกินยาแล้วคุมแล้วแต่ก็ความดันไม่ลงป่วยง่ายติดเชื้อง่ายเป็นหวัดบ่อยเป็นหวัดแล้วหายยาก โดยเฉพาะเรื่องของโควิด -19 นะครับงานวิจัยทั่วโลก ชี้ไปในทางเดียวกันว่าคนที่ระดับวิตามิน D3 ต่ำในเลือด พบ ผลบวกมากกว่าคนที่ระดับวิตามิน D3 ไม่ต่ำและรอยโรครุนแรงของโควิดในคนที่วิตามิน D3 ต่ำเนี่ยสูงกว่านะครับ มีเพื่อนถามว่ากินวิตามิน D3 เสริมเข้ามาได้ไหมผมอยากจะบอกว่าได้แต่ต้องเป็นวิตามิน D3 นะครับไม่ใช่ D2 และควรจะมี K2 เข้ามาด้วยนะครับเนาะ K2 จะช่วยดูดซึมแคลเซียมกลับไปในกระดูกกลับไปในฟันชะลอกระดูกพรุนนะครับชะลอให้เรากระดูกไม่เปราะนะทำให้ฟันแข็งแรงช่วยทำให้ไขมันในเลือดเนี่ยมันไม่หลุดนะครับหรือว่าลดแคลเซียมที่จะไปฝังในหลอดเลือดแดงของเราดังนั้นการเสริม K2 จากอาหารธรรมชาติอย่างเช่น ถั่วเน่านัตโตะพวกเครื่องในสัตว์แล้วใครจะไปหาอาหารเสริมมากินเลยได้ไหม ก็ได้แต่ต้องดูให้ดีแล้วว่ามันเป็น softgel แล้วมี ปราศจากพวกกลูเตน wheat นมวัวน้ำตาลนะครับแล้วก็ฮาลาลด้วย นะครับ ถ้าใจดีควรมีน้ำมันมะกอก เพิ่มความดูดซึมหรือเป็นน้ำมันมะพร้าวเพิ่มความดูดซึมก็ได้นะครับใครอยากดูตัวอย่างเนาะหรืออยากจะ ให้ทีมงานหมอส่งให้อันนี้หมดแล้วหมดตอนนี้หมดนะครับ D3 K2 หมดเป็น pre-order เท่านั้นนะครับอีกประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ถึงจะได้นะครับใครสนใจก็พิมพ์ว่า DK นะครับหรือว่าพิมพ์ว่าสนใจวิตามิน D นะครับแล้วเพื่อนๆก็ไปดูสูตรก็ได้นะครับนะใครอยากจะดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับใครอยากจะ pre-order ก็ถามทีมงานนะครับพิมพ์ว่า DK เนาะข้อที่ 5 ไม่อยากแก่เร็วต้องกินสิ่งนี้ก็คือไขมันดีนะครับไขมันดี มีอยู่ในไหนบ้างนะครับน้ำมันอะโวคาโดมีอยู่ในน้ำมันมะกอกนะครับถ้าเพื่อนๆอยาก ย้อนวัยไม่อยากแก่เร็วนะครับและนี่คือหนึ่งสิ่งที่ผมบอกนักเรียนในคอร์สทุกคอร์สที่เรียนกับผมคือ กิน นะครับน้ำมันมะกอก สกัดเย็นไม่ต้องแบรนด์นี้ก็ได้นะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แบรนด์ไม่ได้โปรโมทแบรนด์ แบรนด์ไหนก็ได้แต่ว่าพอดีห้างผมมันมีแค่อันเดียว ให้กินน้ำมันมะกอกสูตรหมอโอ๊คถ้าไม่อยากแก่เร็ว1ช้อนโต๊ะก่อนอาหารนะกินไปเยอะๆเลยก็ได้นะครับ แล้วมีคนถามว่ากินน้ำมันมะกอกไขมันจะขึ้นไหมไม่ขึ้น น้ำมันมะกอกมันลดไขมันเลวแล้วมันเพิ่มไขมันดีอย่าเอาน้ำมันมะกอกเนี่ยไปทอดอย่าเอาน้ำมันมะกอกไปผ่านความร้อนเยอะๆเพราะเขาจะสูญเสียสารชะลอวัยทำไมเราถึงแก่โอเคอายุ1กาลเวลานะครับ อันที่2เนี่ยตอนนี้ในเชิงของเวชศาสตร์ชะลอวัยเราเนี่ยพบว่ามันมีนาฬิกาชีวิตเขาเรียกว่า Horvath Clock นะครับ Horvath เป็นชื่อของคนที่เขาคิดค้นขึ้นมานะเพิ่งเจอเมื่อปี 2 ปีนี้เองนะครับเขาตรวจดูว่ามันมี methylation บน DNA ของเรายังไงบ้างนะครับนั่นก็คือ epigenetic นะครับขบวนการเหนือกรรมพันธุ์ ขบวนการเหนือกรรมพันธุ์คืออะไร ให้เพื่อนๆจินตนาการว่าเวลาเราเด็กๆ เรายังเล่นเปียโนได้คล่องแบบนิ้วแม่นนะครับ แต่พอเวลาเราแก่ตัวลง เขาก็เริ่มผิดเพี้ยนนะครับ เริ่มเล่นไม่ถูกคีย์ เพราะมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างในกรรมพันธุ์และไลฟ์สไตล์ของเราที่มันเปลี่ยนไปทำให้การสังเคราะห์โปรตีน การแบ่งตัวของเซลล์ การส่งสัญญาณไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน หรือว่า secondary messenger ก็จะผิดเพี้ยนไปทำให้เราแก่เนาะแล้ว epigenetic มีอะไรบ้าง epigenetic คือการกิน การกินเนี่ยอาจจะสำคัญกว่ากรรมพันธุ์เราซะด้วยซ้ำนะครับ ในเรื่องของความแก่นะ ความเครียด การออกกำลังกายนะครับ และสารอาหารในอาหารบางชนิด อันที่ 5 คือภาวะอักเสบ ภาวะอักเสบมีจากไหนๆบ้างนะครับ ควันบุหรี่ของทอด อันที่ 3 แอลกอฮอล์ อันที่ 4 น้ำตาลในปริมาณมากเกินไปนะครับ ใครสนใจอะไรนะครับ ก็พิมพ์มาว่าสนใจวิตามินนะครับ แล้วก็ add มาในไลน์แอดถามทีมงานนะครับว่าเหลือไหมนะครับหมอขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ แข็งแรงไร้พุงหน้าเด็กเหมือนหมอโอ๊คนะครับ อายุยืนนะครับอยู่เกิน 100 ปี ไม่ต้องป่วย ไม่ต้องเป็นโรค ไม่ต้องมาเจอคุณหมอในโรงพยาบาล ผมหมอโอ๊คขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แชร์และดูจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ